อีกหนึ่งกรณีที่วันนี้เนี่ยมีคนออกมาโพสต์ Facebook นะครับเป็นหมอฟันชื่อคุณณัฐพร ชุมปรางนะครับคุณผู้ชมโพสต์ Facebook ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม เล่าให้ฟังนะครับว่าอาชีพหมอฟันเนี่ยถูกคนไข้ทำร้ายที่บอกว่าคนไข้ทำร้ายเนี่ยคืออย่างไง
อืม
คุณหมอเล่าให้ฟังนะครับว่างานทันตกรรมเนี่ยก็โดนทำร้ายจากคนโกหกเพราะว่ามีคนไข้เป็นผู้ชายนะครับมาหาหมอฟันด้วยอาการปวดศีรษะปวดเมื่อยไปตามตัวนะครับแล้วก็ไปพบแพทย์ผ่านการคัดกรองวัดอุณหภูมิได้ สามสิบหกจุดหก องศาเซลเซียสบอกนะครับว่าตัวเองเนี่ยไม่มีภาวะเสี่ยงอะไรปฏิเสธทุกอย่างนะครับ ตอนนั้นเนี่ยคุณหมอเล่าให้ฟังนะครับว่าคนไข้คนนี้เนี่ย เอ่อหลังจากที่มาเจอกับคุณหมอฟันนะครับก็สอบถามว่าเอ๊ะเป็นอะไรนะครับทำไมมีอาการปวดศีรษะมีอาการเกี่ยวข้องกับโควิด สิบเก้า หรือเปล่าปรากฏว่าหมอฟันซักประวัติกี่รอบเนี่ยก็ปฏิเสธนะครับว่าไม่มีความเสี่ยง หลังจากนั้นหมอฟันท่านนี้นะครับก็ไปแอบเห็นคนไข้เนี่ยแต่งตัวเหมือนกับคนขับแท็กซี่นะครับก็เลยถามว่าเอ๊ะ ที่ผ่านมาเนี่ยได้ไปรับส่งผู้โดยสารกลับมาจากสนามมวยบ้างหรือเปล่านะครับ คนไข้ก็เริ่มสารภาพบอกว่าไปสนามมวยมาเมื่อ สองถึงสาม เดือนก่อนแล้วก็ถามย้ำอีกครั้งว่าไปมาเมื่อไหร่คนไข้เนี่ยตอบมาแบบเดิมนะครับ พอบอกว่าไปมาเมื่อ สองถึงสาม เดือนก่อนหมอฟันก็เลยอ่ะ ดูแล้วมันก็ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับกรณีสนามมวยที่ลุมพินีกรณีวันที่หกมีนาคมเพราะว่าหกมีนาคมเนี่ยยังไม่เกินเดือน
ค่ะ อืม
แต่ว่าคนไข้คนนี้บอกว่า สองถึงสาม เดือนก่อนหมอฟันก็เลยอ้าวตัดสินใจถอนฟันให้นะครับเพราะว่าฉุกเฉินแล้วก็เป็นหมอฟันอยู่แล้วนะมันก็ถอนไม่ยาก พอถอนเสร็จนะครับก็ให้กัดผ้าก๊อซนะครับ ระหว่างกัดผ้าก๊อซเนี่ยคุยกันไปคุยกันมาความจริงทุกอย่างก็เปิดเผยคนไข้บอกนะครับว่าจริงๆเนี่ยเพิ่งไปสนามมวยลุมพินีมาเมื่อวันที่หกมีนาคมนะครับ เพื่อนที่ไปด้วยกันเนี่ยถูกตำรวจตามมากักตัวหมดแล้วแต่ว่าตัวเขาเนี่ยไม่โดนเลยขับแท็กซี่รับส่งผู้โดยสารเรื่อยๆมา สองถึงสาม วันนะครับ หลังจากผ่านมานะครับผ่านเวลาที่ไปสนามมวยมาเนี่ยไข้ก็ยังไม่ลดสักทีหนึ่ง สุดท้ายก่อนมาหาหมอฟันก็เลยกินยาพาราให้ไข้ลดนะครับแล้วก็มาหาหมอก็เรียกว่ามันเหมือนว่าเป็นการกินยาเพื่อกดอาการไว้หรือเปล่า
อืม
เนี่ยนะครับ พอทราบแบบนี้คุณหมอก็เลยโอ้โหตายเลยนะ หมอเนี่ยไปตรวจเชื้อนะครับพบว่าโควิด สิบเก้า เป็นบวกนะครับคุณผู้ชม ทำให้หมอฟันคนนี้ซึ่งความจริงเนี่ยก็พยายามรักษาคนไข้ด้วยจรรยาบรรณตนเองอย่างที่สุดนะครับกลายเป็นเคส พี ยู ไอ หรือว่าเข้าเกณฑ์สอบสวนโรคพิเศษนะครับเพราะว่าสัมผัสผู้ติดเชื้อโดยตรงสุดท้ายคุณหมอถูกพักงานแล้วก็กักตัวอยู่ที่บ้าน คุณหมอฟันท่านนี้นะครับก็เลยออกมาโพสต์เตือนคนไข้นะครับว่าอย่าโกหกอย่าปกปิดข้อมูลทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นผลดีกับทุกๆคนนะครับถ้าเกิดว่าให้ข้อมูลให้ได้มากที่สุดทั้งหมดเนี่ยแม้กระทั่งคุณหมอเองเนี่ยก็ไม่ได้มาโพสต์เพื่อที่จะเรียกร้องอะไรแต่ว่าถ้าเกิดกรณีแบบนี้มันเกิดขึ้นเรื่อยๆบ่อยๆแล้วมันไปติดหมอโดยเฉพาะคุณหมอสำคัญมากนะ
ค่ะ อืม
กอย่าคุณผู้ชม
ค่ะ
สมมติว่าคุณหมอคุณหมอหนึ่งคนเนี่ยติดโควิด สิบเก้า เกิดอะไรขึ้น ต้องตรวจสอบพยาบาลคุณหมอที่ทำงานโดยรอบนะถ้าเกิดว่ามันไปติดคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามแล้ว สี่ห้า คนจะต้องหยุดพักงานสิบสี่วัน
ค่ะ
บุคลากรทางการแพทย์ที่เรากำลังต้องการตอนนี้มันก็จะขาดแคลนมากขึ้นไปเรื่อยๆอีกเพราะฉะนั้นกรณีแบบนี้เนี่ยไม่ควรมีแล้วนะครับถ้าเกิดว่าไปหาหมอจริงใจให้ข้อมูลโดยตรงกับคุณหมอให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ค่ะ